ขอเชิญครับเออขอเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้ไหนมาประจำที่ไหนนอ
เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมา
ครับ
ดอนปูตาครับ
ใช่ผู้เขาก็
เดี๋ยวมาชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ แอดมินได้เดินทางมา
เป็นหาพอจับ
ดอนปูตาเนาะ
ไม่ต้อง ว่าเป็นเป็น
คนก็
ได้เบิดทุกอย่างครับ
ทยอยหลั่งไหลก็เข้ามาเรื่อยๆครับ เพิ่นก็สิ อันนั้นเนาะ เขาจะก็ร่วมมาร่วม
ว่าจะได้เหรียญขอเชิญนะครับเด้อเหรียญทั้งนอก
ทำบุญเนาะ มาดอนปูตาเด้อแอดมินมา ดอนปูตาครับ เอาได้น้ำเงิน ที่ เอฟ ซี มา ทำบุญมาถวายเด้อครับ เด้อก็มาฟังรายชื่อไปนำกันครับ
โชคลาภเป็นธรรมดา
ก็สำหรับรายชื่อนั่น
ที่เป็นมหาเมฆบูตา
ทางช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel เด้อครับ เด้อ
อันนี้เงิน
เพิ่นจะเป็นผู้อ่านรายชื่อครับก็ ฝาก ไปเบิ่งนำช่องเพิ่นก็ได้นะครับ เด้อ ว่าแอดมินก็ มันก็เป็นช่องเดียวกันละครับ
นี่นะครับไปร้อยพ่อเครื่องดอกเบิ้ง แปดหกหกแปดนี่
อืม <laughs>
ครับแปดหานะครับนี่บ่มีได้ใบ
ครับ ตากำลัง หาลอตเตอรี่เนาะ
เจ็ดสามสอง
เบิ่งบรรยากาศไปนำกันเรื่อยๆครับ
ไม่
มี เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายพอจำอันบูชาเหรียญไปแล้ว แต่งรับเพิ่นจั่งใดพ่อสิบอกแนวทางลูกหลานบ่
โอ้เตียงรับเพิ่นคือขันห้าขันแปด
อืม
ขันห้าขันแปดนั่นเฮาก็กล่าวบอกเพิ่นว่า ลูกหลาน อ่าได้มากราบมาไหว้ก็ขอให้อิหยังเฮาก็เว้าไปแนวสิ่งที่ดีนี่ล่ะ
เออเฮาก็เว้าเอาติครับ
ขันห้าขันแปด อืม ขันห้าขันแปดให้ขึ้นห้างขึ้นหิ้ง
อืม คนนั่นทางอื่นทางไกลเพิ่นบูชาไปเพิ่นบ่รู้จักนะ
อืม มีแต่ขันห้าขันแปด
ส่วนมากเนาะครับเนาะอืม
แม่น คันจุดธูป
เออ
คันจุดธูปนี่ก็ปกติก็เก้าดอกแต่ว่าคันถึงจุดธูปให้
หือ
อ่า ลูกค้าเทวดาให้เพิ่นมาฮู้รับทราบนำก็คือสิบหกดอก
โอ้ตอนมื้อแรกอะ
สิบหก เออสิบหกดอกนี่คือ
อืม
ให้อ่าเทวบุตรเทวดาให้เพิ่นมานิยมสมพรให้เพิ่นรู้ทราบนำว่าเฮามาเอา เหรียญของปู่ไปบูชมบูชา
ครับ
อ่าเพราะมันเป็นเหรียญของมันปู่พิบูลกับเหรียญของมันปู่ตาเฮา
อืม
เอ่อเพิ่น อ่าเนรมิตให้ได้สร้างได้แปลงแต่ปีพุ่นล่ะฉลองโบสถ์มาแล้ว
ครับ
อ่าฉลองโบสถ์แต่ปีห้าเก้า อ่าที่เหรียญตัวนี้ได้เฮ็ดขึ้นมาได้สร้างขึ้นมาก็เป็นเพราะบุญของปู่ของเฮาก็ได้เฮ็ดขึ้นมา
ครับผม
อ่าดลบันดาลขึ้นมา อ่าเพิ่นมาบอกเลขที่กี้ก็ สิบหกงวดต่อกัน
ครับ
สิบหกงวดต่อกันจนว่าพอได้บอกเศร้า
อืม
อ่าเพราะว่าก็สิบอก เศร้านี่ก็ ฉลองบวชแล้วก็เล่าก็มาเข้าดูบัดนี้
ครับ
อ่าก็จ้อยก็ล่ามาเราก็มามาคือมาสูบยาจังซี่นะ
เออ ก็เมื่อยติ
มันใหญ่มาสูบบานสูบยาอันนี้ก็สองเดือนสามเดือนนี้จะคำนี่
อืม ต่อกันมาติครับ
เออตั้งแต่จุมทีผลมาเท่าปานนี้
ครับผม
เออ
โอ้ ร่างกายเราก็รับบ่ไหวกันเนาะ
ร่างกายมันก็รับบ่ไหวของร่างกายมนุษย์เนาะ เพิ่นเป็นเทพเพิ่นเป็นผู้ร่างใหญ่มาทับร่างเฮาบัดนี้
<laughs> ครับ สูบเทื่อละสี่กอกห้ากอกเนาะ โอ
เออสูบเถอะ
๊ย
หาลางเที่ยเทอละซองบัดนี้คันคัน
ป๊าดโถ
เทอละซองเบิดเทื่อเดียว
โอ้ย
สูบบ่สูบคือเฮาบัดนี้คนบ่สูบยาบัดนี้
<laughs>
เออ
สามกับ
เออมื้อวานก็บ่แม่นจักกอกมื้อวาน
โอ
หลายกอก้นี่วันค่ำๆค่ำๆเพราะว่าเพิ่นสิสูบเมื่อวานก็
อื ม
บ่คิดว่าเราสิมาเดะเมื่อวานนี่
อืม
อ่าเพราะว่าอืม อีนาคน้อยมาเพราะว่าเขาเป็นนาคน้อยเมื่อวานมา
โอ้
อ่ามาแต่พุ่นน่ะแต่อำเภอนากลาง
ครับ
มาก็แล่นไห้มาแต่พุ่น แต่อันหนทางเขาพุ่นแล่นไห้มาก็มากอดขา
อืม
เมื่อวาน ว่าเป็นลูกเป็นหลานของเรา
ครับ
เรียนเขามา บัดนี้เรียนเขามาแล้วก็มากอดขาว่ามาฮอดมาเห็นพ่อแล้วดีใจหลายว่าซั่น้
โอ
ที่แรกปู่ก็บ่เข้าดอกเอาไปเอามาจักหน่อยปู่มาเข้าบัดนี้
ครับ
อ่าลูกหลานมาหาก็บ่เว้าหยังนี่ปู่ก็ได้มาเข้ามาสูบยาซื่อ
อืม
แต่ว่าเขาก็แล่นมากอดขาพี่ อ่า
อันนี้
อ่า
เอฟ ซี ฝากมาผูกแขนพ่อจ้ำครับ
อืม
อืม
ก็มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะเรื่องที่ไปที่มาของปู่ก็ได้บ่แม่นบ่มีร่างมีทรงเราก็บอกคือเก่าคันเราสิบอก
อืม ครับผม
เออบ่ได้มีร่างมีหยังเพราะว่าแม่นร่างมาคันเราบ่บอกเราบ่ให้ก็บ่ถือคือเก่า
ครับผม
อืม คือจั่ง อ่าอยู่บ้านนี่ล่ะบ้านที่ผ่านมาบ้านเพิ่นเคยไปบอกว่าสีผ้าขาวผ้าขาวกับปู่ผู้เดียวกันนี่ล่ะ
ครับผม
เพิ่นไปบอกนะ เอาเปียง เงินที่เพิ่นมากินมาทานก็บ่เคยเอาของเพิ่นจักบาท
ครับ
อ่านอกจาก อ่าพวกพ่อแม่พี่น้องที่มาผูกคอต่อแขนอ่าแล้วตนก็พอได้ซื้อหวานซื้อยาบำรุงรักษาเจ้าของ
อืม โอ้ ครับ
มันก็อายุหลายเนาะหกสิบกว่าเนาะหกสิบ
<laughs>
หกสิบหกสิบเจ็ดแล้วเนาะอายุก็ได้
โอ้ หกเจ็ด
เออ
อืม
เออมันก็เมื่อยล้า
เมื่อยล่ะครับเนาะ
เมื่อย
อืม บ่แม่น โอ้ย สูบยาบ่ธรรมดาเดะนะ
อืมอืม โอ้ยยาก็หีบเอาคันมันถ้าเฮาสิบ่ตายบ่เนาะ
เนาะ
หีบเอาหางเที่ยกวางหนึ่งหีบสองเที่ย
คือจั่งแซ่บคักแซ่บแหน่คักเนาะครับเอ้ย
จักเรามักยาอีหลี
สูบดูดเอาจนอันนั้นน่ะ
อืม
อืม
บาดนี้มันก็แพ้เฮาแหล้วบาดนี้
ครับ
แต่กี้ก็ฉลองบวชก็เป็นจังซี่ล่ะ ส่วนนั้นว่าพ่อเอ้ยว่าซั่นบาดนี้ลูกสิขอพัก มาบอกเรามาแต่งขันห้านะแต่งขันห้าขันแปดบอกเรา
<chuckles> ครับผม
ลูกสิขอพักขอเศร้าเศร้าบอกเรียกคนเด้อว่าซั่นดอกแต่กี้แต่ปีฉลองโบสถ์พุ่นน่ะ
ครับ
อันใดก็แล้วเบิดแล้วล่ะเราก็ห่างออกจังซี่นะ
อืม
บาดนี้ก็เลยอดเอา เราย่านนี่อดเอาซะก่อนให้สร้างให้เราซะก่อนจังซี่นะ
อืม งั้นนี่พ่อจ้ำพอสิมีฝันไป ฝันแหน่บ่รึจั่งใด
อืมว่าเพิ่นฝันนี่ก็
โปรดภัยลูกหลานนะเป็น เอฟ ซี นะเป็นหยังหึเป็นจั่งใด
พวกเอาเพิ่นฝันนี่ฝันแต่หลายมื้อแล้วฝันแต่มื้อก่อนขึ้นเรือน
ครับ
อ่าฝันแต่มื้อก่อนขึ้นเรือนขึ้นบ้านนี่ล่ะมันก็มีคนมาซ้ำใส่หู
โอ้
มีคนมาซ้ำใส่หูเฮาก็ บ่เห็นตัว
ครับ จักไผติ
คนมา เออจักมันไผ
อืม
มีคนมาซ้ำใส่หูก็ สามห้ากับสองเก้าที่เรามาที่มาซ้ำใส่หูนะ
ที่ที่ได้ยินเข้าหูแท้ๆนี่
เออที่ได้ยินเขาหูอยู่เรือนน่ะ
โอ้
แต่ว่าเรียกมาขึ้นเรือนนี่เราว่าเวลา เก้าสิบห้า
ครับ
เวลาของเราเก้าสิบห้าก็อันนี้บ่ฮู้เมียเคียงนี่ตอนมือย่างเข้าไปขึ้นไป
โอ
บ่เมียทีบหยัง
้ โอ้บ่บ่รู้บ่รู้สึกตัวเลย
บ่เพราะว่ามื้อนั้นรอเขาอยู่ รอเจ้าภาพผู้ที่เขาเฮ็ดนั่นเรือนมา
ครับ
ก็รออยู่ บาดนี้ปู่สิว่านั่นขึ้นบ่ฮู้จังได๋ก็บ่ฮู้เนาะ
เออ ท่าโดนบ่ติ
ถ้าโดนปู่ขึ้นไปก่อนเลย
<laughs>
แต่ว่าย่างขึ้นไปแบบบ่รู้ตัวจังซี้นะ
ครับ
ย่างขึ้นไป ไปเราก็ฮ้องบอกคนรถบาด
ครับผม
ว่าเวลาของกูคือเวลาเก้าสิบห้า
อืม
จักแม่นเก้าสิบห้าหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เนาะครับ
เพราะว่า เวลาเขามาจั่งซั้นมันเป็นตัวของเราบัด
โอ
บ่เอ่อเฮาบ่ฮู้หยังดอก
้ เราเราบ่รู้สึกตัวติ
อือเราสิพาเว้าไปโลดจังซี้นะพาเว้าไป
อืม ที่แน่ๆมีคนมากระซิบ
เออก็สิ
ใส่หูพ่อจ้ำ
เออแต่แต่ก่อนมื้อขึ้นเรือน
ครับ คือคือ
คือสามห้า
สามห้า
คือสามห้ากับสองเก้าเขามากระซิบ
กับสองเก้า
เออแต่ว่าอันนี้มันก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
ครับ เป็น อืม เป็นแนวทางเนาะ
อืม
อืม เป็นแนวทางเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าเขามากระซิบใส่หู
ครับผม
หาลางเที่ยก็ตรงเป๊ะ
เออ
เขามากระซิบจั่งซั้น
อืม
บัดนี้สมมุติว่าฮอดมื้อเลขสิออก ก็สิไปบอกมาบอกเราแต่งขันห้าขันแปดมา
อืม มาขอ
มื้อแลงให้ไปบอกลูกเด้อเราก็สิไปที่บัด
โอ
ไปเขาในค้วามฝันคือมื้อสุดท้ายมันสิตรงเป๊ะงวดว่างหันพ่อก็มานั่งบอกเขาอยู่นี่ ห้าสิบเอ็ดนี่
อืม คืนสุดท้ายติ
คนว่ามายามมื้อเช้าอือ มาบอกคนนี้เขาเจ้าก็ถูกหลายอยู่
อืมเนาะ
ยามมื้อเช้ามาบอกคนนี้
โชคลาภเขาเจ้าเนาะ
แม่เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าเห็นลูกเต๋ามีห้าลอยมา
เออ เออเออ
เพิ่นนั่งกับหนูอยู่น่ะ
อืม
อื
ห้าลอยมา
เป็นเออ
มบ่แน่แหล้วเนาะ พ่อเนาะ บ่แน่บ่แน่ เพราะว่ามันจักมันสิมาตัวใดเนาะ
อืม
เราก็ ฟังไว้เนาะ
เฮาเฮา เฮาก็รอเบิ่งฮอดมื้อสุดท้ายอยู่กัน
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันก็ยังหลายมื้ออยู่
อืม
อืม
มื้อสุดท้ายเพิ่นสิเพิ่นสิไปย้ำอีกตัวใดติ
เออ เราสิไปย้ำอีกดอกเราสิไปบอกดอกมื้อสุดท้าย
เออคันเพิ่นอยากให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเนาะ
อืม
อันนี้
บอกบอกให้สองไม่ใช่พ่อจะได้อ่าน
อันนี้ อันนี้ ช่อง มหาเฮงพาม่วนครับ ได้นำเงินอัน เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างนี่แหละครับนำมันดอนปู่ตาครับ สร้างเสาศาลาบ่
จ้า
บริจาคเสาศาลามาครับ
ที่บริจาคมานำกัน
เออ ครับช่องมหาเฮงพาม่วนช่องมหาเฮงม่วนซื่น กับเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel เด้อครับเด้อ
หนึ่งหมื่นบาท
อ่าเป็นร่วมร่วมเป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ได้ เอามามอบให้กับพ่อจ้ำแล้ว
บัดนี้ก็สิเอาว่าไปโลดเขียนไว้ให้นำอยู่ดอกยามโทรไปมันค่อยสำบาย
ครับ ครับ
โทรไปหา
ก็อันนี้เขาเจ้า เอฟ ซี สายบุญครับเขาเจ้าบริจาค มา สร้างเนื้อเสานี่แหละครับเสาศาลา
กับร่วมสมทบทุนมา
เออ จากต้นหลายต้นอยู่ครับเดี๋ยวจะอ่านราย
หลายต้น
ทำบุญน้ำปูนี่แหละ
ชื่ออยู่
อ่าคือ
ก็มารวมทำบุญนำกัน
แม่นแม่นเหลือเสาก็คือ
ค่ะ
อืม
สร้างอยู่ในบริเวณนี่ล่ะซื้อสังกะสวกกะสีหยังก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับทุกอย่างอะเนาะ
อ่าคือมอบให้สร้างโลดจังซี่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ก็สิลงชื่อไว้ในนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
รายชื่อของเพิ่น
ถวายพ่อจำได้เขาจะไปถือกัน เอาพ่อจำรับแล้วนะ เอฟ ซี ก็ได้มาส่งถึงแล้วเด้อแต่แอดมินสาธุ
อืม
เอ
ครับ
อนะเด้อสิให้พรมันเด้อ
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตาสิกขาคารวตาปามะมะคารวตาคูปัสสาอาจาคารวนังอหังวันทามิ เออเงินที่อ่าพวกลูกเต้านำมาเอียงก็
ช่องมหาเฮงพาม่วน
ส่องมหาเฮงพาม่วน
มหาเฮงม่วนซื่น
ครับ
มหาเฮงม่วนซืน
เจี๊ยบหนึ่งหกหา Channel ค่ะ
อ่าเจี๊ยบบ่
เจี๊ยบค่ะ เจี๊ยบ
อ่าเจี๊ยบหนึ่งหกห้า Channel
ครับ
จ้า
มื้อนี้
ผม
ลูกหลานก็ได้นำมาฮอดมาถึงแล้ว
ครับผม
อ่าผู้ที่ร่วมบริจาคเพิ่นก็ได้มีรายชื่อรายเสียงมาแล้วอ่าพอจำก็บ่มีหยังก็มีแต่ขออำนวยอวยพร
อืม อืม
ให้แก่ลูกแก่หลานที่ได้มาร่วมบริจาคในมื้อนี้ก็ขอให้อ่ากิจการลูกเต้าอ่าทุกผู้ทุกคนหรือว่าพวกอ่า
เอฟ ซี
เอฟ ซี นี่ล่ะ
ครับ
หรือว่าผู้นำมามื้อนี้ก็ขอให้
ครับแอดมิน
อ่าร่ำร่ำรวยๆเออให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือว่าทำการงานกิจการอันใดต่างๆก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองขึ้นไป หาเงินได้เงินได้คำหลายๆให้มีสุขภาพแข็งแรงอ่าไปไสมาไสบ่ว่าสิทำการทำงานอยู่ไสก็ขอให้ปู่ตาของเฮา จงนำรักสมรักษาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ความสุขให้เจริญให้มีโภคทรัพย์มากล้นแน่นอัง ในเฮือนพุ่นเด้อทั้งเงินเหรียญเงินตากระดาษแบ่งใบแบ่งเพิ่นบา ไปฟังเทศน์ให้พ่อเทียงทองคำไปฟังธรรมให้พ่อนินพ้อยเกี่ยวกลับมาเฮือนแล้วให้พ่อของมีค่าพ่อมานี่สวดเมาขาวเหรียญมันอยู่เฮือนเพราะความเพียรเจ้าได้สร้างกินท่านเจ้าได้แต่งปัจจุบันพร่ำพร้อมให้นำปองช่วยสู้ให้คุณปู่ผู้มีหูแก้วตาทิพย์จงนำรักสมรักษา ทุกท่านทุกคนที่ได้นำเงินมาบริจาคเอารับพรเด้อบัดเด้อ ยะถาวลีวหาปูลาปลีปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังกิตเมวะสมินจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปันนลโส ยะถามณีโสติรโสยะถาสัพพิติโยวัชชันตุสัพพโลโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภาวะภิวาธนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตโลธรรมาวัฏอันติอายุวันโนสุขังพลังเอาไปขึ้นห้าน
สาธุสาธุสาธุ
เอาไปขึ้นห้านให้ปูไว้เอาไปค่อยเอาไปให้
อันสำหรับ เอฟ ซี ที่ผูกแขนฝากเงินผูกแขน
เออเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาก่อนแล้ว
ครับ คุณสน คุณสนแข็งฤทธิ์บ่ สองร้อยบาทครับกับคุณลำไพ่ สนิก สองร้อยบาทได้ครับเด้อมาผูกแขนพ่อจ้ำ ก็ซื้อก็อ่านถูกอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ อืมก็ได้นำมาผูกแขนตามจุดประสงค์นะครับเด้อ เอาขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นละพ่อจ้ำเพิ่นให้พรได้ล่ะครับเด้อ
บ่หาว่ายากที่บัดเนาะ หลายอันจักมาแต่ไสมันจังสิหลายไปเอาไปให้คณะกรรมการนับบัตร